สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพาไปรู้จักกับไม้ยืนต้นของต่างประเทศชนิดหนึ่ง ที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันทั่วโลก ชื่อของไม้ชนิดนี้ คือต้นบัลซ่า ต้นบัลซาเติบโตตามธรรมชาติในป่าฝนชื้นของอเมริกากลางและอเมริกาใต้ รวมถึงป่าหนามตามฤดูกาลในเขตร้อนชื้น ถิ่นกำเนิดตามธรรมชาติของต้นบัลซา แผ่ขยายจากตอนใต้ของเม็กซิโกลงสู่อเมริกากลาง ไปจนถึงชายฝั่งทางเหนือและตะวันตกของอเมริกาใต้ ไปจนถึงโบลิเวีย ต้นบัลซาเป็นไม้ผลัดใบหรือไม้ยืนต้นไม่ผลัดใบ เปลือกเรียบสีเทาอมขาว สูงประมาณ สี่สิบ เมตร ใบใหญ่มีแฉกหยักคล้ายฝ่ามือเล็กน้อย กว้าง สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร ผลบัลซามีลักษณะเป็นแคปซูลสีเขียว มีเส้นใยคล้ายปุยฝ้ายเรียกว่าคาป๊อก หุ้มเมล็ดไว้ ต้นบัลซาเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว หก เดือนหลังจากการงอก ลำต้นจะมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ สาม เซนติเมตร และสูง สามถึงสี่ เมตร ภายใน หกถึงสิบ ปี ต้นบัลซาจะพร้อมสำหรับการตัด โดยจะมีความสูง ยี่สิบถึงยี่สิบแปด เมตร และเส้นผ่านศูนย์กลางลำต้น ห้าสิบห้า เซนติเมตร ต้นบัลซาได้รับชื่อมาจากคำภาษาสเปนที่แปลว่าแพ เนื่องจากเนื้อไม่มีแรงลอยตัวสูง น้ำหนักของไม้บัลซ่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เมื่อเทียบกับไม้เนื้อแข็งทั่วไปที่มีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร คุณสมบัติเด่นของไม้บัลซ่าคือ ความเบา แต่มีความแข็งแรงมากเมื่อเทียบน้ำหนักต่อน้ำหนัก ไม้บัลซ่าจึงนิยมนำมาใช้ในงานที่ต้องการความเบาเป็นพิเศษ เช่น การทำเครื่องบินยาง เครื่องร่อน เรือจำลอง โมเดลต่างๆ และงานศิลปะ นอกจากนี้ ไม้บัลซ่ายังมีคุณสมบัติอื่นๆที่น่าสนใจ เช่น มีรูพรุนมาก จึงดูดซับน้ำได้ดีมีเนื้อไม้ที่ละเอียด จึงง่ายต่อการขัดเงา มีสีน้ำตาลอมเขียวอ่อนๆ จึงสวยงามและดูเป็นธรรมชาติ ข้อควรระวังในการเลือกใช้ไม้บัลซ่า ไม้บัลซ่าเป็นไม้เนื้ออ่อน จึงมีความแข็งแรงน้อยกว่าไม้เนื้อแข็ง หากนำมาใช้งานที่ต้องการความแข็งแรงสูงอาจไม่เหมาะสม นอกจากนี้ ไม้บัลซ่ายังดูดซับน้ำได้ดี จึงควรทำการเคลือบไม้เพื่อป้องกันไม่ให้ไม้ผุ